สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ วีตัวแทนหมู่บ้านพูดแทนใจผู้หญิงทั้งประเทศโดนใจทุกประโยคสาวๆแห่ไลค์รัวๆวีวิโอเลตตัวแทนหมู่บ้านโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพูดแทนใจผู้หญิงทั้งประเทศ โดนใจทุกประโยคสาวๆแห่ไลค์แบบรัวๆเรียกว่าผู้หญิงหลายคนมักจะเจอกับอารมณ์ซึ่งบางวันเกิดขี้เกียจแต่งหน้าออกจากบ้านเพราะทุกวันนี้โดยเฉพาะวันที่ต้องออกไปทำงานต้องแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว เช่นเดียวกับนักร้องเสียงดีวีวิโอเลตซึ่งเป็นนักร้องอีกคนในวงการบันเทิงที่คิวงานร้องเพลงแน่นเอียดมากจนแทบจะไม่มีวันพักเลยทีเดียว ล่าสุดวันที่ 10 กันยายน 65 วีวิโอเลตออกมาโพสต์ภาพหน้าสดที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยพร้อมกับข้อความระบายความในใจของความเหนื่อยกับการเป็นผู้หญิงโดยเผยว่าโวยทำงานเยอะจะตายหายขีดล่างอยู่แล้วเวลานอนเวลาพักแทบไม่มีสุขภาพก็ต้องดูแลต้องออกกำลังกายจะเอาเวลาที่ไหนไปออกจ๊ะทุกวันนี้แทบจะไม่ได้เจอเพื่อนเจอแฟนเมนก็ยังต้องเป็นแค่รับมือกับอารมณ์ตัวเองก็เหนื่อยละจ้าแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังต้องสวยด้วย เป็นชะนีนี่เหนื่อยนะเอาจริงหลังจากวีโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปได้ไม่นานก็มีสาวๆจำนวนมากแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ถูกใจกันใหญ่โดยหลายคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นความในใจที่พูดแทนใจผู้หญิงทั้งประเทศเลยทีเดียวขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ